อืมวันนี้ก็มาลองชิมเบอร์เกอร์อะไร
หมุนได้
เอ้า วันนี้มาลองชิมเบอร์เกอร์ใหม่ใช่ไหม Bastard Burger เดี๋ยวเบอร์ดี้จะไปลองชิมเบอร์เกอร์ทั่วโลกเลยใช่ไหม
หมุนได้
เอ้ย เดี๋ยวดูว่ามันเป็นไงคะ จะอร่อยหรือเปล่า
เบอร์เกอร์ใหม่เป็นน่าจะเป็นแบบพวกเนี้ย
นี่เขาชื่ออะไร Bastard Burger
แล้ว
อ่าเดี๋ยวเบอร์ดี้จะลองเบอร์เกอร์รอบโลกเลยนะแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปกันไป ไป ไปสั่ง
ป้าปากเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ มากินเบอร์เกอร์ แล้วก็ ketchup อร่อยมากเหรอ อือหืออ่า เดี๋ยวชีจะลอง test ดูนะว่าเบอร์เกอร์เจ้านี้อร่อยหรือไม่ หอมนุ่มไหมคะ
อืมอร่อยมาก
เหรอ จริงๆอ่ะ โอ้โห ชีชอบนะ ชีชอบ Bastard Burger นะ ไหนดูด้วยไหนดูไหนดูเดี๋ยวดูดูในตัวเบอร์เกอร์ก่อน เนื้อมันเป็นยังไง โอ้เนื้อก็ดีกว่า ดีกว่าแมคโดนัลด์แน่นอนอยู่แล้ว อร่อยใช่ไหมคะ อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยให้กินหมดแล้วเดี๋ยวค่อยให้คะแนน เฮ้ย อ่าเชิญค่ะเบอร์ดี้วันนี้มา test Bastard Burger วันนี้เบอร์เกอร์นี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยโอ้ยคุณแม่มาจอยด้วยเหรอ ฮะ
อะไร
ให้คะแนนเท่าไหร่คะหนึ่งถึงสิบคะแนนเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งละค่ะ
หนึ่งร้อยเลยเหรอ เฮ้ย มันเกินสิบนี่ว่า อ่ะเดี๋ยวเราไป test นะเบอร์เกอร์ทั่วโลกเลยนะ โอเค summer นี้ โอเค bye bye ปุ๊ส